V6 ตีกับช่องน้ำไหล เย็นทุกวัน ด้วยความรู้ต่ำไม่น่าเชื่อว่าแถวนี้ไม่มีป่า ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อโอ้โห หลุดไปแล้วมั้ง โอ้ย โอ้โห โอ้โห ปิวมาโดนเกือบโดนกล้องเลยเชลลุก V6 เกือบไปแล้ว โอ เคครับ กลับเป็นฮันเตอร์ V6 ครับสวบเต็มคำ แหมองศาเบ็ดเปิดขนาดนี้มีหรือจะพลาดอีเวนต์ตะไลแกบโอเคฝากผลงานด้วยผมเอกกระเทาลงใช้ V6 ยกกระเพินแก้วพี่น้องแก้วใบนาน้ำท่วมกับช่องน้ำไหลจะตีต่อมันต้องมีอีกเยี่ยม